ในส่วนของน้ำเปล่า 350 ml น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ยีสต์ครึ่งช้อนชา คนให้ละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็พักไว้นะคะ แป้งแบบนี้นะคะ 500 กรัม แป้ง 500 กรัมร่อนแล้วนะคะ ใส่ผงฟูเข้าไป 1 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดานะคะ ปลายช้อนชา แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา นี่จะเป็นในด้านของไข่ขาว 2 ลูกนะคะ ไข่ขาว 2 ฟอง ใส่ลงไปนะคะ ผสมไปในนี้นะคะ คนให้เข้ากัน น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในอ่างผสมนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ก็พี่ติ๋มก็ใช้ช้อนคนให้ได้ประมาณนี้นะคะ พักไว้ 1 ชั่วโมงแล้วมากลับแป้งนะคะ แป้งขึ้นฟูแล้วเราก็แยกแล้วก็ตัดชิ้นตัดขนาดตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปทอดค่ะ